สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำความรู้จักกับเหรียญสกุลเงินดิจิตอลนะครับ CryptoCurrency นะครับผมในรูปแบบที่เรียกได้ว่าก็ผมพยายามจะนำเสนอให้คุณผู้ชมนะครับได้เข้าใจกันแบบง่ายๆพื้นๆนะครับนะครับนะครับว่า CryptoCurrency หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของ Bitcoin เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับตัว CryptoCurrency นะครับผมก็จุดที่สำคัญเลยก็คือเราจะมีคำศัพท์ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับว่าไอตัว CryptoCurrency เนี่ยมันมีความหมายอะไรยังไงแล้วก็คำพวกนี้นะครับมันหมายถึงอะไรครับเดี๋ยวเราค่อยๆเล่ากันนะเพราะว่าคำพวกนี้เนี่ยเราเจอกันบ่อยนะครับในวงการสกุลเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับผมก็คำตัวแรกก็คือ CryptoCurrency นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัว Decentralized นะครับแล้วก็ Blockchain แล้วก็ Proof of Work นะครับแล้วก็ Crypto Mining นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราจะพูดถึงในต่อไปนะครับผมคำนี้เราเจอกันบ่อยนะครับในวงการนี้นะครับโอเคนะครับข้อคำแรกนะครับ CryptoCurrency ก็คือสกุลเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับผมก็มันเป็นสกุลเงินที่มีออกแบบในรูปแบบของการเข้ารหัสนะครับผมทำให้เป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็นเงินที่เอาไว้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมโดยใช้วิธีการเข้ารหัสข้อมูลนะครับผมแล้วก็ส่งเข้าไปการเข้ารหัสนี้นะครับมันทำให้มีการป้องกันแล้วก็มีการยืนยันธุรกรรมนะครับให้ตัวระบบของสกุลเงินดิจิตอลตัวนี้นะครับมีความปลอดภัยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในการใช้งานนะครับก็ในวงการการเงินแล้วเนี่ยคือในเรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผมถ้าเราออกแบบเงินตราอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทุกคนไม่เชื่อถือในระบบเงินของเรามันก็ไม่มีความหมายนะครับคือเงินเราก็ไม่มีมูลค่านะครับเพราะนั้นก็ในเรื่องของความน่าเชื่อถือก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมก็ใน A นะครับผมในฝั่งซ้ายมือนะครับก็โอนเงินไปหาไปทางฝั่งของขวามือนะครับผมใน B ตอนนี้นะครับในการโอนเงินเนี่ยเราก็โอนในรูปแบบของข้อมูลที่เข้ารหัสนะครับส่งไปหาใน B เพื่อป้องกันนะโจรนะครับมาสวมสิทธิ์นะครับในการทำธุรกรรมของเรานะครับระหว่างใน A กับใน B เพราะถ้าระบบของการเข้ารหัสที่ไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะมีโจรนะเข้ามาสวมสิทธิ์ได้นะครับผมก็อาจจะทำให้ระบบเงินมันมีความผิดพลาดนะครับก็ทำให้โจรเนี่ยอาจจะมาขโมยเงินเราก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ CryptoCurrency นะครับผมต่อมานะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของ Decentralized นะครับผมก็จะเป็นระบบการเงินที่ไม่มีในส่วนของส่วนกลางนะครับก็คือสถาบันการเงินหรือว่าตัวกลางอื่นๆนะครับผมก็ก่อนที่จะไปต่อในส่วนตรงนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงระบบการเงินแบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับคือเงินบาทเงินดอลลาร์สหรัฐหรือเงินของประเทศอื่นๆนะครับซึ่งเงินพวกนี้นะครับผมจะออกโดยหน่วยงานที่เป็นส่วนกลางนะครับก็จะเป็นสถาบันการเงินหรือจะเป็นพวกแบงก์ชาติอะไรพวกนั้นนะที่จะออกเงินตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็สถาบันการเงินพวกนี้นะครับผมก็ส่วนมากก็จะขึ้นตรงอยู่กับภาครัฐนะครับก็มีหน้าที่ในการ บริหารจัดการในเรื่องของระบบการเงินเรานะครับก็ในเรื่องของการพิมพ์เงินหรือการออกธนบัตรหรือการออกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีตัวกลางนะครับที่เป็นตัวกำกับดูแลแล้วก็เราก็มาเป็นเหมือนเป็นตัวที่ยืนยันการทำธุรกรรมของเรานะครับว่าเออการจ่ายเงินระหว่างคน A ตัวนี้นะครับจ่ายเงินไปหา B เนี่ยเราก็มีอย่างน้อยก็มีส่วนที่เป็นศูนย์กลางที่เป็นธนาคารเนี่ยเรามายืนยันว่าให้คนที่ A เนี่ยไปหา B จริงๆนะครับไม่ใช่แบบให้โจรมาโอนเงินอะไรอย่างนี้นะนอกจากว่าโจรจะไปปล้นธนาคารนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันอ่ะอันนี้ก็จะเป็นระบบการเงินแบบปกตินะครับที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแต่ว่าแต่พอมาเป็น Decentralized เนี่ยก็ในส่วนที่เป็นตัวกลางนะก็คือสถาบันการเงินหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยในส่วนตรงนี้จะไม่มีอีกต่อไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็แล้วใครอาจจะเป็นคนยืนยันในการทำธุรกรรมเขาก็นิยามไว้ว่าให้ใครก็ได้นะครับที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับผมมาช่วยในการยืนยันในการทำธุรกรรมนะครับว่ามีการทำธุรกรรมระหว่างต้นทางกับปลายทางอยู่จริงแล้วก็ข้อมูลที่ที่การทำธุรกรรมเนี่ยถูกต้องจริงๆนะครับไม่ใช่มีใครมาดักฟังเรานะครับว่าแล้วก็มีสวมสิทธิ์นะครับผมทีนี้เนี่ยในส่วนของคนที่เป็นพยานนะครับในการยืนยันการทำธุรกรรมเนี่ยจะต้องมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับผมก็กระบวนการยืนยันในส่วนของพยานพวกนี้เนี่ยจะมีกระบวนการที่จะพูดถึงในในในต่อไปนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับผมก็ในการโอนเงินระหว่าง A ไป B นะครับผมเนื่องจากว่าไม่มีธนาคารเป็นตัวกลางเราก็จะมีพยานนะครับผมก็มาช่วย confirm นะครับว่ามีการโอนจาก A ไป B จริงๆนะครับคือคือให้เงินไปจริงๆโดยต้องพยานเนี่ยจะต้องตรวจสอบว่าเงินในที่ให้เนี่ยมันเป็นเงินจริงหรือเปล่าเงินครบถ้วนไหมนะครับถ้าปรากฏว่าแอบมีการสอดไส้แบงก์กาโมหรือว่าสอดไส้แบบมีการปลอมแปลงเป็นแบงก์ปลอมหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับพยานนะครับที่เห็นเนี่ยก็สามารถที่จะกระทืบนาย A ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบการทำธุรกรรมแบบไม่มีส่วนกลางนะครับก็ดูๆแล้วเนี่ยก็เหมือนระบบศาลเตี้ยยังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็หลักการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆเนื่องด้วยในส่วนของการทำธุรกรรมเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เรียกว่า transaction นะครับผมก็คือเป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับในการการทำธุรกรรมเนี่ยมันก็จะมีการเก็บข้อมูลไว้เป็นฐานข้อมูลนะครับในระบบก็ในระบบที่เป็นการเงินแบบปกติเราที่มีธนาคารเป็นศูนย์กลางเนี่ยในเรื่องของ รายการการทำธุรกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ฐานข้อมูลของธนาคารนะครับผมแต่เนื่องจากว่าตัวคริปโตเนี่ยมันไม่มีศูนย์กลางนะครับเราจะต้องมีในส่วนของฐานข้อมูลนะที่เก็บบันทึกการทำธุรกรรมของบุคคลหนึ่งไปอีกบุคคลหนึ่งด้วยนะครับโดยเขาจะมีการเก็บข้อมูลในรูปแบบที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับตัวบล็อกเชนเนี่ยก็จะมีการทำงานก็คือจะมีการเก็บข้อมูลเอาลงไปในกล่องนะครับแล้วก็มีการลิงก์ข้อมูลจากกล่องหนึ่งไปอีกกล่องหนึ่งต่อเนื่องกันไปนะครับเหมือนเป็นเส้นยาวนะครับเหมือนห่วงโซ่นั่นเองนะครับก็คือเป็นที่มาของชื่อบล็อกเชนนะครับผมในรูปแบบการเก็บข้อมูลแบบนี้นะครับผมก็ทำให้ ในส่วนของตัวข้อมูลทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแชร์ข้อมูลร่วมกันได้นะครับแล้วก็ตัวในส่วนของบล็อกเชนเนี่ยมันก็เมื่อมีการบันทึกข้อมูลลงไปในบล็อกลงไปในในส่วนของห่วงโซ่ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลในส่วนที่ในในบล็อกตัวนั้นได้ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเขามีในส่วนของเอ่อตัวที่เป็นลิงก์กันระหว่างแต่ละบล็อกเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นเลข generate มานะครับถ้าเราไปแก้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อเราตัวโซ่เนี่ยมันมีปัญหานะครับผมก็อาจจะมีการปฏิเสธในการแก้ข้อมูลในส่วนตรงนั้นได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพนะลักษณะการทำงานของบล็อกเชนนะครับผมก็ก็อย่างที่บอกไปก็เป็นลักษณะเป็นกล่องนะครับผมแล้วก็แต่ละกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนรหัสนะครับของของกล่องนะกันนะรหัสกล่องหนึ่งก็คืออันนี้นะครับรหัสกล่องใบที่สองนะครับก็จะมีการลิงก์ของกล่องใบที่หนึ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีรหัสกล่องของตัวเองนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นทอดๆไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บข้อมูลของระบบบล็อกเชนนะครับผมก็เป็นเบื้องหลังนะครับของระบบฐานข้อมูลของตัว CryptoCurrency นะครับหรือสกุลเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับก็ต่อมานะครับผมก็อย่างที่บอกไปก็คือระบบการเงินแบบที่ไม่มีตัวกลางในการยืนยันการทำธุรกรรมเนี่ยเราจะต้องมีบุคคลอื่นนะครับมายืนยันข้อมูลของเราของเราว่าเฮ้ยไอการทำธุรกรรมเนี้ยเป็นการโอนที่มีถูกต้องหรือเปล่านะครับแอบยัดไส้อะไรไว้หรือเปล่านะครับผมก็มันจะเป็นหน้าที่ของบุคคลอื่นนะที่อยู่ในระบบของตัวคริปโตนะครับผมก็เขาจะมาทำการยืนยันให้เรานะครับโดยจะให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยมามา confirm กับเราเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะไปเชื่อถือไอ้คนคนนั้นได้ยังไงนะดีไม่ดีไอ้คนนั้นอาจจะเป็นพวกเดียวกันกับคนที่โอนไปก็ได้อะไรเงี้ยก็มันก็ไม่น่าเชื่อถือนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้ใครสักคนเนี่ยมายืนยันการทำธุรกรรมกันระหว่างคนหนึ่งกับอีกไปอีกคนหนึ่งเนี่ยได้เนี่ยเราจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาทำการพิสูจน์นะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถในการยืนยันการทำธุรกรรมเนี่ยได้จริงๆนะครับผมเขาก็เลยใช้เทคนิคที่ว่าเอาสูตรสมการทางคณิตศาสตร์เข้าไปโยนเข้าไปให้คนคนนั้นเนี่ยมาทำการแก้ปัญหาโจทย์ตัวนั้นออกมาครับใครก็แล้วแต่นะครับที่สามารถตอบคำถามโจทย์ตัวนั้นได้ถูกต้องเนี่ยคนคนนั้นก็จะมีสิทธิ์ในการยืนยันการทำธุรกรรมตัวนั้นนะครับเมื่อเป็นการยืนยันตัวนั้นเนี่ยยืนยันแล้วปุ๊บเนี่ยข้อมูลยืนยันว่าถูกต้องแล้วปุ๊บเนี่ยข้อมูลตัวนั้นก็จะเซฟลงไว้ในตัวบล็อกเชนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานของระบบของเขาซึ่งไอสิ่งที่ว่ามาเนี่ยก็คือระบบการทำงานที่เรียกว่า proof of work นะครับผมก็ในในตัวอย่างนะครับก็คือสกุลเงินที่เป็น Bitcoin นะครับผมเมื่อมีการการทำธุรกรรมกันระหว่างคนหนึ่งไปคนหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้วิธีการ สร้างตัวข้อมูลที่เป็นเข้ารหัสนะครับผมเป็นรหัสชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ใช้กำลังการประมวลผลของคอมพิวเตอร์นะครับในการแกะรหัสมันออกมานะครับในการหาคำตอบว่าไอสิ่งที่อยู่ข้างในในเข้ารหัสในนั้นอ่ะมันมีค่าอะไรนะครับผมเมื่อแกะออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ป่าวประกาศว่าเฮ้ยอันนี้เราหาคำตอบได้แล้วคำตอบคืออันนี้เมื่อทุกคนยืนยันว่าข้อมูลตัวนั้นถูกต้องก็จะ save การทำธุรกรรมกันระหว่างคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งในรูปแบบของบล็อกเชนนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวโจทย์การหาคำตอบเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับผมถ้าโจทย์มันยากเกินไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแกะได้ทันภายในเวลาสิบนาทีเนี่ยโจทย์มันก็จะง่ายขึ้นนะครับและเช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีคนเก่งๆเนี่ยมาช่วยกันแกะข้อมูลแกะโจทย์ได้เร็วขึ้นเนี่ยอาจจะเร็วกว่าสิบนาทีเนี่ยโจทย์มันก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับผมในส่วนตรงนี้เขาจะเรียกว่า diff นะครับผมซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของระบบ Proof of Work นะของ Bitcoin นะครับอันนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่สามารถที่จะหาคำตอบของโจทย์ตัวนี้ได้เนี่ยแล้วก็บันทึกข้อมูลแล้วเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยก็จะได้เงินสกุลเงินตัวดิจิตอลตัวนี้กลับขึ้นไปเป็นค่าตอบแทนนะครับผมในการหาคำตอบได้นั่นเองนะครับก็เราเข้าใจในส่วนของ Proof of Work มาแล้วนะครับในเรื่องของการยืนยันการทำธุรกรรมนะครับก็คนที่นะมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะเอามาต่อเข้ากับระบบของตัวเหรียญดิจิตอลเนี่ยเราก็จะเรียกว่านักขุดนะครับผมก็หลักการทำงานก็คือก็ก็อย่างที่บอกไปนะคือ Proof of Work ก็โยนสมการคณิตศาสตร์มาให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราประมวลผลนะครับเพื่อหาคำตอบนะครับผมถ้าเราหาคำตอบได้ปุ๊บก็จะส่งกลับไปที่ระบบส่วนกลางนะครับแล้วก็ให้มีคนอื่นมายืนยันว่าคำตอบของเราถูกต้องอะไรเงี้ยเราก็จะได้เงินเป็นค่าตอบแทนกลับมาอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าในบุคคลธรรมดาอย่างเราเราเนี่ยเอาตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีกำลังการประมวลผลในระดับหนึ่งนะครับผมก็มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับแต่ว่าในธรรมดาอย่างเราเนี่ยคือเราจะไปติดตั้งตัวระบบคอมพิวเตอร์ที่มีการประมวลผลแบบแรงๆมากๆเนี่ยคือกำลังทรัพย์ของคนมันก็จะมีไม่ถึงขนาดนั้นนะครับมันก็เลยทำให้การทำ proof of work เนี่ยของคนธรรมดาในการประมวลผลแล้วเนี่ยมันจะเสียเปรียบคนที่มีกำลังการประมวลผลที่สูงกว่านะครับเพราะว่าคนมีกำลังประมวลผลแรงๆเนี่ยเครื่องแบบแรงๆแบบรันหลายๆเครื่องอะไรเงี้ยมันก็จะได้เปรียบนะเพราะกำลังของเขามีเยอะกว่าซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นการดำเนินการที่อาจจะไม่เป็นธรรมนะครับในแต่ละเพราะว่าคนที่มีกำลังน้อยเนี่ยมันมันก็เหมือนตั้งไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเพราะสู้เขาไม่ได้นะครับเขาก็เลยมีบริการหน่วยหนึ่งนะครับที่เขารวบรวมนะครับเขาสร้างเป็น service ขึ้นมาแล้วแล้วก็ให้เราเนี่ยตั้งตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยหรือเครื่องขุดเนี่ยเอาไป เข้าระบบของเขานะครับเขาก็จะเอาไอ้ตัวบริการตัวนั้นเนี่ยเขาก็รวมในส่วนของกำลังของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไปต่อเข้าระบบของเขาเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ประมวลผลไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ระบบของเขาเนี่ยสามารถหาคำตอบได้แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยก็ผลตอบแทนตัวนั้นเนี่ยก็จะเฉลี่ยไปกับทุกๆคนที่เข้ามาต่อเข้ามาในระบบนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเหมืองขุดนะครับผมก็ที่หลายๆคนเคยเห็นนะครับว่ามีแบบคนตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์หลายๆตัวนะครับเรามาทำเรียกว่าเหมืองขุดบิตคอยอะไรพวกนี้นะครับก็หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีสิ่งที่ต้องพูดถึงก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่บริการตัวนั้นเนี่ยมันเริ่มมีกำลังการประมวลผลที่เรียกได้ว่าสู้เจ้าอื่นไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีสมาชิกเข้ามาต่อหรือมีแบบคนแบบย้ายค่ายไปอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยมันทำให้โอกาสที่จะชนะในการทำแก้โจทย์เนี่ยมันน้อยลงนะครับมันก็จะทำให้รายได้ที่จะมาเฉลี่ยให้กับบุคคลในสมาชิกเนี่ยมันน้อยลงด้วยนะครับจนแทบจะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรกลับมาเนี่ยเขาก็เลยเรียกในส่วนของของบริการตัวนั้นเรียกว่าเหมืองแตกแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับในส่วนของ CryptoCurrency ในรูปแบบคร่าวๆนะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมก็ลองศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกระบวนการยืนยันการทำธุรกรรมก็คือที่เรายกตัวอย่างก็คือ proof of work นะครับผมซึ่งในส่วนของกระบวนการตัวนี้เนี่ยมันยังมีอีกหลายวิธีนะครับที่ไม่ใช่ proof of work นะครับผมก็แต่ละวิธีเนี่ยมันก็จะมีวิธีในการยืนยันแล้วก็ในการตรวจสอบข้อมูลอะไรอย่างนี้ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมาแก้ปัญหาในของ Proof of Work นะครับที่มีข้อเสียคือมันกินกำลังประมวลผลเยอะนะครับก็เขาก็ใช้วิธีอื่นกันอันนี้คุณผู้ชมก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของสกุลเงินดิจิตอลนะครับผมก็มีการทำงานอะไรยังไงนะครับเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ